วันนี้เกือบครบนะฮะรถไฟเรือเมล์ลิเกตำรวจรถไฟได้แล้ว นะฮะตะกี้ก็รถเมล์เรือเมล์นะก็ รูปนี้นะฮะ ก็เป็นรูปแนวนอนแล้วก็ ตัวคนทำงานเนี่ยอยู่ในด้านนี้ อย่างที่ผมจะบอกอยู่ทุกงวดว่าการถ่ายภาพ เราต้องวาง จุดสนใจอยู่ในตำแหน่งที่สมมุติว่า5รูปเนี่ย มันพื้นที่กรอบสี่เหลี่ยม ให้แบ่งพื้นที่นอนเป็น3ส่วนนะบนกลางล่าง แล้วก็แบ่งพื้นที่ตั้งซ้ายขวากลาง ตรงตำแหน่งที่เส้นตัดกันเนี่ยเขาบอกว่าให้วางจุดสนใจอยู่ตรงนั้นมันจะดีที่สุดก็ตำแหน่งนี้ก็พอดีมันจะอยู่ตรงเนี้ย อะไร ขวาล่างเนี่ยนะอยู่ตรงนี้แล้วก็ มีการทำงานเชิงแคนดิด คือการล้างรถไฟ ก็เอาสายยางมาพ่นนะฮะ เส้นสายน้ำจะพุ่งออกมาเนี่ย ทำให้ถ้าว่าเรามองปุ๊บเนี่ยเราต้องมองจากคนปุ๊บเนี่ยอย่างที่จุดสนใจคือคนทำอะไร กำลังล้างรถนะเรามองตามสายยางก็บังคับเราชี้มาให้มองตามสายน้ำที่ว่ากำลังล้างรถไฟ แล้วตัวรถไฟเนี่ยก็เป็นขบวนเชื่อมยาวติดต่อกันทำให้เราเรียกว่า เวลามองเนี่ยเราจะต้องสอดใส่สายตาจากคนมาล่างจากน้ำมาคนเนี่ยมองซ้ายมองขวามันไม่ได้สิ้นสุดไม่ว่าการมองปุ๊บมานี่จบเลยไม่ใช่ นะฮะมันจะมองซ้ายมองขวาตรงนี้ว่า เป็นภาพที่มีชีวิตไม่สิ้นสุด สามารถมองได้ตลอดเวลานะฮะแล้วก็ตัวรถไฟนี่ก็อย่างที่บอกแล้ว มันเป็นรถไฟที่มีเส้นนอน นะฮะเส้นนอนทำให้เกิดเรียกว่ารู้สึก เป็นรูปที่นิ่งสงบ นะฮะถ้าเป็นรูปตั้งนี่เกิดความแข็งแรงเป็นนิ่งสงบเพราะตรงกับภาพนี้เหมือนกันว่าภาพนี้เป็นแนวนอนดูแล้วก็อย่างสบายตาถ้าว่าภาพนี้เป็นแนวตั้ง ไปอีกเรื่องหนึ่งนะแนวตั้งได้เราก็จะได้แค่นี้เอง รูปแล้วดูแล้วรู้สึกจะไม่กว้างขวางนะฮะ ก็แล้วก็มีคนกำลังทำงานอยู่นะคือดีตรงที่ว่าจุดสนใจตั้งได้ถูกต้องนะฮะแล้วก็มีเส้นของรถไฟนะฮะเป็นแนวนอนดูแล้วสบายตาภาพนี้ดูแล้วก็แบบว่าสบายตาอย่างที่บอกแล้วว่าการถ่ายภาพเนี่ยขาวดำถ่ายได้ยากมาก เพราะมันมีสีอยู่3สีที่สามารถให้คุณบังคับมันให้ถูกคือขาวดำแล้วก็สีเทา นะดำเรามีแล้วขาวเรามีแล้วสีเทาก็คือส่วนนี้แหละ มันไม่ดำจัดไม่ขาวจัดแล้วก็นี้ต้องบังคับ น้ำหนักให้มันอยู่พอดีรูปนี้ดูแล้วถามว่ามีอะไรที่เกินเลยไหมไม่มีเลย Balance กันทั้งทุกภาพแล้วก็มีน้ำหนักพอสมควรนะก็เรียกว่าภาพนี้ได้ที่หนึ่งอย่างที่ว่าภาพนี้ทำไมถึงได้เด่นที่สุดเพราะเอิญ3รูปหลังสังเกตว่า3รูปหลัง เป็นรูปตั้งก็สองรูป เป็นรูปแนวนอนและรูปเดียวรูปนี้เป็นแนวนอนที่เรียกว่าอยู่ท่ามกลางเหมือนกับนางงามอยู่ทั้งท่ามกลางนางรองทั้งสองคนเนี่ยนะถ้าเกิดว่ารูปนี้แนวนอนมีแนวตั้งอยู่รูปหนึ่งดีไม่ดีแนวตั้งมันจะได้ที่หนึ่ง นะพอดีมันเป็นรูปที่แปลกนะมันก็ไม่ได้แปลกอ่ะเบอร์มันแหวกแนวกับเขาก็เลยได้มา
ครับรองคุณก้อน
ว่าที่รูปได้เป็น
เมื่อกี้ชนะเมื่อกี้ชนะอันนี้รอง
ก็ไม่รู้ว่าใครนะก็ลองนั่นไป รูปนี้ตอนแรกก็ตัดสินใจอยู่ว่าจะให้หรือไม่ให้ <laughs> นะ มีรูปแข่งกับรูปงิ้วใช่ไหม นะ แล้วก็ที่ นั่นนะ <laughs> เดี๋ยวก่อนคุยนะฮะก็เรียกว่ารูปนี้นะฮะถ้าจะพูดถึงภาษาการถ่ายภาพ เรียกว่า low key low key คือภาพที่มีน้ำหนัก ดำมากกว่าขาวคือน้ำหนักดำนี่ประมาณ 75% ขาวแค่ 25% นี่ก็เหมือนกันนะฮะมันก็ไม่ใช่ขาวทีเดียวเป็นขาวเป็นสีเทาซะนะถ้าดูแล้วถามว่าภาพนี้ มันดูแล้วหนักไหมอึดอัดไหมดูแล้วค่อนข้างอึดอัดแล้วก็ยอมรับว่าคนที่ปริ้นรูปนี้ผู้ทำสีรูปนี้ทำได้น้ำหนัก ได้ดีพอสมควรคือหนึ่งที่ว่าได้ดีพอสมควรเพราะว่าหนึ่งเส้นผมสีดำฉากหลังสีดำ แต่ว่าฉากหลังกับเส้นผม มันไม่ได้กลืนกันเลยไม่ใช่เหมือนกับถ่ายปุ๊บเหมือนกับหน้ากากลอยมันยังมีเส้นผมให้ดูลายผมเห็นอะไรต่ออะไรสังเกตออกใช่ไหมแล้วก็จุดที่น่าสนใจก็คือไอ้ตัวกลวยของไอ้โถหม้อเนี่ย มันจะอยู่ตรงนี้พอดีมันไม่ได้อยู่กลางนะแล้วว่าจะถือว่าอยู่กลางมันก็ไม่ผิดเพราะมันอยู่ข้างนี้ก็เหมือนกับตำแหน่งจุดตัดเก้าช่องนะมามองถามว่าอะไรเด่น อันนี้ก็เด่นนะใบหน้าคนก็เด่นแต่ว่าพอดีตรงไอ้กลวยนี่เรามองปุ๊บมันจะมีแขนใช่ไหมมีแขนคนที่ทำเนี่ยแขนก็ ดึงให้เราไปหาใบหน้านี่ฮะไปมาเหมือนกับภาษาถ่ายภาพแล้ว L form อ่ะ มันเหมือนกับตัว L อ่ะดูน้ำหนักแล้วคือจากแขนเนี่ยชี้นำมาที่ใบหน้าของคน นะใบนี้บอกตรงๆว่าจะไม่ให้ นะเพราะเอิญตั้งชื่อว่า candid candid อย่างตะกี้รูปนั้นน่ะ มันเกือบจะไม่ใช่ candid เลยมันเป็น portrait ถ้าพูดถึงว่าให้หัวข้อ portrait ผมจะให้รูปนั้นได้ นะพอดี candid นี่คือการทำงานแล้วก็ช่วงจับจังหวะแต่ ภาพนี้ ที่ผมเกือบจะไม่ให้เพราะอะไร คนทำงานมันยิ้มอ่ะ มันไม่ได้เคร่งขรึมไม่ใช่ เคร่งเครียดกับการทำงานมันคล้ายๆกับว่า ขอถูกขอร้องให้มาไปแบบอ่ะ เนี่ยแล้วทำไปทำมาก็แล้วก็ยอมให้อ่ะเพราะว่าบางครั้งบางคราวนี่การทำงานถ้าเป็นคนทำงานหน้าตายิ้มแย้มก็ร่าเริงกับงานนะมันก็ไม่ผิด แต่ถ้าว่าจะให้ดีสักหน่อยคนนี้เคร่งขรึมนะการทำงานเนี่ยรูปนี้เสน่ห์มันเพิ่มขึ้น ด้อยตรงที่เรียกว่าเผอิญเขายิ้มเหมือนกับเป็นของที่ทำเล่นๆไม่ได้ทำจริงจังนะ แต่ไปเทียบกับรูปนั้นแล้วเผอิญหัวข้อตรงนี้เข้าเป้ากว่าก็ถูกต้องกว่าก็เลยได้ไป
ครับลองอีกท่านหนึ่งนะครับทิตาภา
รูปนี้ก็ คล้ายๆกับรูปตะกี้นี้ เป็นโลคี คือน้ำหนักสีดำจะมากกว่าสีขาว สีขาว 75% น้ำหนักสีดำจะเรียกว่า สีขาว 25% น้ำหนักสีดำจะ 75% นะฮะแล้วก็ที่ชอบตรงที่คือว่าคนถ่ายในผิวดำด้วย ถ้าเกิดคนถ่ายเนี่ยหน้าตาผิวขาวเนี่ย รูปนี้ก็ แล้วก็โยนทิ้งไปได้เลยนะพอดีผิวดำแล้วก็ทำให้หน้าเนี่ยกับไอ้ภาพในกลมกลืนกันแทบจะเป็นสีดำแต่ว่ารูปนี้เขาส่องพระนะ ตะกี้รู้สึกมีอีกรูปหนึ่งส่องพระเหมือนกันขณะเดียวกันนะไอ้พระนี่มีเป็นแผงอยู่ข้างล่างเลยทั้งแผงแล้วเกิดเป็นสีขาวไปนะถามว่าดีไหมก็ดีอ่ะ ดีแต่ว่ามันไม่เข้าแก๊ปหรือว่าไม่เข้าข่ายที่ภาษาถ่ายภาพเรียกว่า โลคีนะฮะ องค์นี้เขาก็จับพระมาองค์เดียวมาส่องนะ ส่องเสร็จดูนะฮะ มันจะรูปอะไรรูปเป็นตัว A ตัว A แล้วก็หน้าคนเนี่ยใบหน้าเนี่ยมองดูเนี่ยมันจะเรียกว่า ถูกวนไปวนมาแล้วมีหนำซ้ำเนี่ย ถึงแม้ว่าเขาจะถ่ายรูปจุดเป็นแบบเนี่ยเสื้อของเขา ไม่ใช่สีขาว ถ้าว่าเสื้อเป็นสีขาวปุ๊บเนี่ย รูปนี้ก็ทิ้งไปเหมือนกันเพราะมันจะมันมีการเรียกว่าคอนทราสต์มากไปคือขาวจัดดำจัดมากไปแต่ว่าเผอิญแล้วใบหน้าคน มันก็เข้มเสื้อมันก็ไม่ได้ขาวจนเกินไปแล้วผิว มีหนำซ้ำฉากหลังยังเป็นสีดำ ทำให้รูปนี้กลายเป็นรูปโลคีที่มีเสน่ห์มากนะรูปนี้ถ้าพูดตรงๆว่าถึงเวลามีการประกวดภาพ นานาชาติหรือว่าภาพทั่วประเทศรูปนี้ไปผมว่าไม่รับรองจะไม่ตกรอบแรกเลย ดีไม่ดีไอ้ได้รางวัลด้วยนะครับ นะรูปนี้เรียกว่า แบบนี้ผมยอมรับเลยว่าหน้าตาดีนะแต่เผอิญอาจารย์ก็ตั้งชื่อว่าแคนดิด ถ้ารูปนี้ตั้งชื่อว่า portrait รูปนี้ไปเลยรูปนี้ชอบตรงที่ว่าหน้าตานางแบบดีแล้วก็ ขนคิ้วอะไรนะมันจะคมแล้วก็ไอ้ดอกไม้ไหว เครื่องประดับนี่ คลาวทั้งล่างเลยนะแล้วก็เสื้อสีที่สวยถ้าว่ารูปนี้สมมุตินะสมมุติให้เป็นสีเป็นรูปสีรูปนี้ก็ยังดีนะเพราะว่าบางภาพบางครั้งเนี่ยบางทีถ้าเป็นสีมันก็ดีจะมาทำเป็นขาวดำมันไม่ได้เลยรูปนี้มันได้ทั้งสีทั้งขาวดำสวยแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือ แบบเนี่ย ในตาวาวด้วย คือการถ่ายรูป portrait เนี่ยเขาว่าส่วนสำคัญที่สุดถ้าเราจะหาโฟกัส ให้หาที่ในตาก่อน ถ้าในตาไม่ชัดรูปนั้นไปเลย เนี่ยรูปนี้มองดูเนี่ยตาคมเห็นไหมมี <coughs> แววตาอยู่ในนั้นเลยถ้ารูปไหนที่รูปออกมาเนี่ยตาดำดำปึ๊ดเนี่ย ไม่ดีเลยไม่มีเสน่ห์นะ อย่างสมัยที่ผมถ่ายภาพเหมือนกัน บางทีไปถ่ายเนี่ยคนในตาดำเนี่ยไม่มีเลย นะวิธีการแก้คืออะไร เอาเข็มหมุดแทงฟิล์ม ให้มันเกิดไอ้แต้มสีขาวๆแค่นั้นนะไปอัดรูปนั้นถ้าว่ารูปไหนแล้วแต่ ถ้าเป็น ในตาคนดำนั่นน่ะมันเป็นในตาของปอบไม่ในตาของคนแต่นี่เห็นไหมตาวาวแล้วก็ สามารถหาความคมชัด นะ ต้องเรียกว่า คนถ่ายนี่ ต้องยังอยู่ในวัยหนุ่มนะอย่างผมตรงๆไปปัจจุบันนี้ให้ไปถ่ายผมถ่ายไม่ได้อย่างนี้ นะ เพราะสายตามันจะพ่ายสังขารของตัวเองอ่ะพออายุเรามากไปในตามันไม่ได้แล้วนะแล้วรูปอะไรแล้วแต่ถ้าถ่ายในตาไม่ชัดคุณอย่าไปเป็นช่างภาพเลยไปหมดนะ รูปนี้ผมก็ชอบนะ ชอบตรงไหน เนี่ยชี้มืออย่างนี้ปุ๊บใช่ไหมแล้วมันมีแสงอ่ะแสงสปอตไลท์ลงมาเนี่ย แล้วก็ ท่าทางอะไรดีหมดแต่ในเมื่อมีการเปรียบเทียบรูปต่อรูปนะฮะ ต้องติถ้าผมตินะ คือส่วนใหญ่เนี่ยกรรมการต้องหาข้อตินะฮะรูปนี้ถามว่าดีไหมก็ดีแต่ไม่ถึงขั้นตรงที่ว่า มีสองคนนี้เข้ามาแทรกอยู่ นะบางคนว่าได้เพราะตรงนี้มันเป็นอะไรอ่ะมันเป็นพื้นที่ว่างเรามาวางน้ำหนักให้นะ น้ำหนัก ถ้าในสายตาผมว่าจะทำให้เสียมากกว่าถ้าไม่มีคนสองคนนี้อยู่ในรูปนี้ผมว่าเด่นมากเลย นะ สังเกตดูว่าสองคนนี้เป็นโดยส่วนตัวผมไม่ชอบแต่บางคนก็อาจจะชอบก็ไม่รู้นะ นะพอดีให้ผมจับผิดในเมื่อรางวัลมีจำกัดแล้วเนี่ยมาเทียบกัน เหมือนภาษานักมวยปอนต่อปอนเนี่ยเราก็ต้องหาจุดข้อบกพร่องผมนี่ถือว่าอันนี้เป็นข้อบกพร่องเขาแต่ว่าระหว่างลำแสงเนี่ยมันชี้ได้นะภาพนี้เป็นภาพทะแยง นะภาพทะแยงเลย มองจากสูงทะแยงลงล่างที่ดินมา นะ รูปนี้ก็เหมือนกันเป็นเด็กผมว่าน่ารักนะ ถ้าไม่มี รูปอื่นมาแย่งความสนใจผมรูปนี้เป็นรูปที่ใช้ได้นะเป็นเด็กที่ไร้เดียงสากำลังเลียอะไรอยู่ไม่รู้แล้วก็อย่างที่บอก เมื่อกี้แล้วว่าถ่ายรูปเนี่ย พยายามตัดขาดีกว่าตัดหัวนะรูปนี้สมมุตินะฮะ เราเอาแค่นี้พอเสียมันเสียไปเลย นะฮะ เพราะว่าสมมุติถูก สมมุตินะฮะ ว่าเด็กคนนี้มันกำลัง เงยหัวขึ้นเนี่ย นะเงยหัวขึ้นนะถ้าเราเอาขอบแค่นี้มันชนแล้วมันไม่สามารถจะเล่นจะลุกขึ้นได้นะพอดีเนี่ยปล่อยพื้นที่ว่างยังมีตัวหมวกอีกแล้วก็ตัวหมวกดีตรงที่ว่าตัวหมวกก็ไม่ได้ชนขอบกันยังเห็นไหมในพื้นที่นะเข้าใจแล้วว่าคนถ่ายสามารถครอบภาพให้ภาพเนี่ยใช้ประโยชน์ได้ทุกพื้นที่ทุกอนูเลยนะแล้วก็ตรงข้างล่างนะข้างล่างก็เป็นสีดำก็ช่วยเบรก คล้ายๆว่าเด็กคนนี้กำลังเท้าอยู่เนี่ยไม่ให้ตกลงมามากกว่านี้นะก็เป็นการเปิดพื้นที่นะแล้วก็ เส้นผมนะถึงแม้ว่าเส้นผมกับฉากหลังนะถ้าผมดูอย่างเงี้ยเส้นผมกับฉากหลังแทบกลืนกันแต่นะแต่ความโชคดีตรงที่ว่ามีเส้นขอบของหมวก นะมากำกับไว้นะให้รู้ว่าเส้นผมเด็กคนนี้มันมีแค่นี้นะเพราะมันมีหมวกอยู่นี่ถ้าไม่มีไอ้เส้นหมวกนี่เป็นไง รูปนี้ใช้ไม่ได้เลยเหมือนกันเด็กที่มันอะไรมีแต่หน้ากากลอยออกมานะแต่เสน่ห์มันอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงนี้มีหมวกมาเป็นประโยชน์นะ นี่ก็ คล้ายๆกับรูปกล่องพระตะกี้นี้ ก็เรียกว่าคนแก่เนี่ยกำลังจะ ตัดสินใจ ซื้อกล่องพระ แล้วก็จะมีประตูม้วนเป็นเส้นนอนมีรูปสบายแล้วก็ คนถ่ายผมเข้าใจว่านะในส่วนตัวผมเข้าใจว่าคนถ่ายนี่ ทำฝีมือในห้องมืดตรงที่ว่าให้ตรงนี้มันสีดำนะถ้าไม่ดำเนี่ยประตูขาวหมด นะ ประตูขาวหมดมันก็ใช้ไม่ได้นะ ก็เอาเนี่ยเอาเผาให้เหลือแล้วก็ทำให้พื้นที่ตรงนี้มันเข้มขึ้นเพื่อบังคับอะไร บังคับให้คนแก่เนี่ย ถูกเขาก็อยู่ในกรอบของสามเหลี่ยม นะ เสน่ห์มันอยู่ตรงเนี้ยรู้จักเข้าใจทำสีดำ ไม่ให้พื้นที่มันเรียกว่าขาวจนเกินไปคือถ้าเราไม่ทำอันนี้เหมือนกับรูปถ่ายรูปที่ออกมาเนี่ยเป็นคนที่ไม่มีฝีมือในการถ่ายรูปเลย นะฮะ เสน่ห์มันอยู่ตรงนี้แหละอยู่ที่ว่าบางครั้งบางคราวเนี่ยเราจะปล่อยรูปถ่ายให้เป็นธรรมชาติไม่ได้ต้องใช้ฝีมือในห้องมืดช่วยอย่างรูปตะกี้ที่บอกว่าส่องพระองค์เดียวนั่นนะ ถ้าคนทำห้องมืดไม่เก่งเนี่ย ก็ไปแล้วถ้าเป็นธรรมชาติเฉยๆเนี่ย มันไม่ได้อย่างนั้นหรอกมันห้องมืดมีส่วนช่วย ครั้งนี้ว่าบางทีบางครั้งเนี่ยเราไปถ่ายรูปเนี่ย ห้องมืดช่วยไหมห้องมืดนี่ช่วยไปตั้ง 50% นะฝีมือมีอีกตั้ง 25% เป็น 75 นะแล้วก็ดวงของคน 25 มันเต็ม100แต่คนถ่ายปั้วเนี่ยให้มันเต็ม100เป็นไม่ได้หรอก อย่างที่ผมบอกแล้ว ทุกครั้งทุกงวดบอกว่าการถ่ายรูปนะ เก่งไม่กลัวกลัวเฮง เนี่ย เพราะไอ้นี่ดวงมันเฮงกว่ามันได้เลยแต่เฮงกลัวอยู่อย่างเดียวกลัวโกง ถ้ามันตั้งใจโกงเลยต่อให้เราเฮงแค่ไหนก็แพ้มัน เนี่ยรูปนี้ก็เหมือนกันอย่างที่กี้บอกนะฮะ มาส่องพระแล้วตรงเผอิญตรงนี้มันมีกรอบพระเยอะแยะเนี่ยถามว่ารูปนี้เข้าข่ายของ โลคีไหมมันก็ไม่เข้าข่ายนะ ก็ยังมีสีขาวอะไรเหลืออยู่เนี่ย ก็ <coughs> ตะกี้คนถ่ายมาเอาแค่นี้เอง นะแล้วก็พยายามไล่โทนไล่สีให้ดีๆรูปนี้จะเข้มขึ้น นะ แต่เนี้ยไอ้หัวชนขอบรูปนี้ก็เสียนะฮะ ครับ รูปนี้นะ คล้ายๆกับรูปทำ control ตะกี้นี้นะ แต่ดูนานๆรูปนี้เหมือนกับรูปวาด แทนที่เป็นรูปถ่าย นะเหมือนไหมผมดูแล้วผมว่าเอ๊ะเหมือนรูปวาดหรือเปล่าก็สวยนะสวยตรงที่เราอะไร ไอ้ปากโถเนี่ยเป็นวงกลมนะ มองปุ๊บเนี่ยมองเห็นปากโถเลยเนี่ยแล้วก็มีมือนะ มือถ้ามาทำรูปนี้คล้ายๆกับไอ้ A form อ่ะ แค่ตัว A เนี่ย มันเรียกว่าอะไรนะเนี่ยจากนี้ไหลลงมาข้างล่างเนี่ยเหมือนเราเขียนภาษาเนี่ยตัว A เนี่ยแบบนี้บางภาษาถ่ายภาพก็มี S form A form L form นะเนี่ยเหมือนกับตัว A form เนี่ยแล้วก็ข้างล่างนี่ ถ้าพูดถึงว่าตัดหน่อยไหมตัดหน่อยก็ได้แต่ก็ทิ้งอย่างนี้ก็ไม่เสียหายนะแล้วก็ดีที่มีประโยชน์ตรงที่ว่าเส้นผมบอกแล้วเส้นผมนะเส้นผมกับฉากหลังไม่กลืนกัน นะเราพยายามถ่ายนี่ต้องเรียกว่า ไม่ให้มันกลืนกับฉากหลังจนกระทั่งคล้ายๆว่าใบหน้าคนเหมือนอากาศลอยมาดังนั้นที่ตะกี้บอกว่าทำไมเราเรียนถ่ายภาพเนี่ย เราต้องจัดไฟถึงตั้งแต่9ดวง7ดวงเพราะอะไรบางครั้งเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันมืดเลยวิธีการแก้คืออะไร แก้คือใช้ไฟ back หลังเนี่ยนะ180 องศาเนี่ยหรือ back หลังเนี่ยฉายออกมามันทำให้เรียกว่าไอ้ มันให้ตัวแสงมันไล่ออกมามันจะมีไฮไลท์หรือ hairlight เนี่ยออกมาทำว่าโอ้นี่ใบหน้าของคนอย่างนี้เส้นผมอยู่อย่างนี้นะ คือถ่ายรูปเนี่ยบางครั้งบางคราวเนี่ยเราก็ต้องรู้จักถ่าย เหมือนกับเราไปถ่ายรูป อะไรแล้วแต่เนี่ยอย่างดาราเอาง่ายๆหรือว่าเจ้านายสมมติว่าเจ้านายคนไหนเราหมั่นไส้แม่งเยอะๆนะ ถ่ายพยายามกดหัวเลยพอถ่ายสูงกว่ามันยืนถ่ายเก้าอี้มันจะเหมือนกับคนเตี้ยหม้อต้อเหมือนกับคนไม่มีราศีนะฮะถ้าคนไหนเราถ่ายช้อนสูงๆเนี่ยโอ้โหนี่ ราศีมันดีเว้ยนะเหมือนกับพวกดารานี่บางครั้งบางคราวเราถ่ายเนี่ย ถ้าดาราเก๋ามากๆนะต้องบอกเก๋ามากๆถ่ายรูปถ้าเราคุกเข่าถ่ายหรือว่านั่งยองๆถ่ายมันไม่ยอมมันให้เราถ่ายสูงหน่อย นะเพราะว่าคุกเข่าถ่ายปุ๊บเนี่ยหนึ่งไม่มีสง่าราศีสองเนี่ยคอมันจะยาวด้วยนะฮะ หรือว่าถ้าคนไหนเราหมั่นไส้เยอะๆจับกดมันนะเหมือนกับ เวลาเราอะไรอะ เรากดขี่คนอะต้องกดให้มันต่ำๆไม่ให้เงยหัวขึ้นนะมันก็มีอารมณ์ในการถ่ายรูปเหมือนกันนะ